ขอขมาเด้อต่อพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านจะโลกก็ขายประกาศเด้อ ท่านจะยังพุทธะภะคะวะโตภะคะวะนะมะรังกะโรมาเต
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพังอัปปราทัง
สัพพังปราอดาพัง
ขมัทเมพันเต
ขมังคามันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารตเยตตตัง
ภวามัสติหกตัง
สัพพังอัปปราทัง
สัพพังปราดาทัง
ขมัทเมพันเต
ขมังคามิพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
พระมามิหัง
พระอามิหัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากกระทำความผิด
หากกระทำความผิด
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
โดยมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
โดยมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
พระอรหันต์ทุกๆพระองค์
พระอรหังทุกๆพระองค์
พระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์
พระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
และพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์
และพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์
เป็นประธาน
เป็นประธาน
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
บิดามารดาเป็นต้น
คุณบิดามารดาเป็นต้น
ตั้งแต่อดีตปฐมตั้งแต่ชาติปฐม
ตั้งแต่ชาติปฐม
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูผู้บัญชาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ครูอาจารย์
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
เจ้าบุญนายคน
เจ้าบุญนายคน
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
ลูกหนี้ลูกสิน
ลูกหนี้ลูกศิล
เจ้าหนี้เจ้าสิน
เจ้าหนี้เจ้าสิน
เทวดาเสวยอายุ
เทวดาเสวยอายุ
เทวดาคุ้มครองกายสังขาร
เทวดาคุ้มครองปลายสังขาร
คุ้มครองดวงชะตา
คุ้มครองดวงชะตาของลูกหลาน
คุ้มครองเคหสถานบ้านเรือน
คุ้มครองเคหสถานบ้านเรือน
คุ้มครองครอบครัววงศ์ตระกูล
คุ้มครองครอบครัววงตระกูล
เทวดาที่ช่วยให้
เทวดาที่ช่วยให้ลูกได้ตั้งความดี ดวงจิตทั้งหลาย โดยอาฆาต พยาบาทจองเวร จองกรรมกับข้าพเจ้า ญาติมิตร เพื่อนสนิท และบริวารทั้งหลาย จะด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ไม่ว่าจะตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ตั้งแต่ชาติปฐมจนถึงชาติปัจจุบัน ลูกขอขมากรรม ขอกรรมนั้น จงเป็นอโหสิกรรมเถิด ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า